กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องหลุมแมลงช้าง แม่ค่ะแม่ครับวันนี้เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันเถอะ
ลูกอยากทำอะไรครับ
อยากสำรวจเรื่องแมลงครับ
ได้เลยนำทางไปเลยครับ อยู่ไหนครับ
แม่ครับแม่ครับตรงนี้ มีรังแมลงช้างเต็มเลยครับ
ไหนครับ
ตรงนี้ครับ
แล้วลูกรู้ได้ยังไงครับว่า นี่คือรังของแมลงช้าง
เพราะมันหน้าตาแบบนี้มันก็ต้องเป็นแมลงช้างอยู่แล้ว แต่เอ๊ะทำไมมันต้องทำรังเป็นรูปทรงแบบนี้และทำไมมันต้องทำรังในที่ที่เป็นดินแบบนี้ด้วย
ดินมันเป็นยังไงเหรอลูก
มั
ดินมีลักษณะยังไงครับ
นแบบเหมือนดินละเอียด
โอ้เหมือนฝุ่นเลย
ใช่
แล้วน้องชาญจะไขข้อสงสัยของน้องชาญได้ยังไงครับ
น้องจะสร้างแบบจำลอง ของแมลงช้างตามธรรมชาติมาครับ
ทำยังไงครับ
เริ่มจาก การตักดินลงในกล่องพลาสติก แล้วจากนั้นก็จับแมลงช้างใส่ ในกล่องพลาสติกที่เตรียมดินละเอียดไว้แล้วครับ
เมื่อมีแบบจำลองการใช้ชีวิตของแมลงช้างแล้ว น้องชาญจะศึกษาข้อมูลยังไงครับ
เราจะเริ่มสังเกตว่าแมลงช้างสร้างรูยังไงและทำเพื่ออะไรครับ แมลงช้างเดินถอยหลังเพื่อมุดตัวลงไปในดินและใช้ขากรรไกรสะบัดหินและทรายออกมาทำให้เป็นหลุม เมื่อเหยื่อตกลงไปในหลุมของแมลงช้าง มันจะขึ้นมาไม่ได้เพราะดินที่เกาะตัวกันอย่างหลวมๆทำให้เหยื่อไหลลงไปสู่ก้นหลุม และกลายเป็นอาหารของเจ้าแมลงช้างในที่สุด ทุกคนครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าแมลงช้างสร้างรังแบบนี้เพื่ออะไร
เพื่ออะไรครับ
เพื่อที่จะให้แมลงอย่างเช่นมด หรือ ไรของไก่ ตกลงไปได้แล้วมันก็จะใช้ ครีมที่อยู่ตรงหน้าของมัน งับตัวมันแล้วก็ดึงลงไปได้ใต้ดินครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย ในธรรมชาติเพื่อนๆอาจจะสังเกตได้นะครับบ๊ายบาย